สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ รู้สึกว่างานนี้นะคะเออทุกๆคนในฝั่งข้างไข่ข้างแคมทั้งหลายเนี่ยจะได้รับการสัมภาษณ์ เป็นที่ฮือฮาเป็นที่ตื่นเต้นกันมากที่มีนักข่าวมากมาย ทุกคนโดนเรียกไปสัมภาษณ์เรียกไปถามหมด ไม่เว้นแม้กระทั่ง เอ่อพองกับพานะคะ อยากจะให้ดูความน่ารักความซื่อๆของทั้งสองคนบางอย่าง แล้วก็เดี๋ยวดิฉันจะมาวิเคราะห์คำที่เขาพูดกันนะคะ
เต้นแล้ว
แม่จ๋าชิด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 พ่อหน่อยโอเค
ตื่นเต้นในจักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมาริมน้ำโขงที่อยากมาเห็นสะพาน
โอ้ไม่ได้ตื่นเต้นนักข่าวเลยนะ
เออสะพานมา สะพานไทยลาว
ฮะเอาเสียงเราฟังดัง
ได้อยู่นะ
พร้อมนะหนึ่งสองอ่ะ
นั่นแหละ
คุณพ่อครับคุณแม่ครับอ่าวันนี้เดินทางมาให้กำลังใจลูกชายถูกต้องไหมฮะ
โอเค
ครับ
พ่อก่อนครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
อ่ะเราได้ป่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อ
จะเป็นยังไงแล้วก็ดีก็ภูมิใจดีใจอยู่ที่
ให้กำลังใจ
อารักขาหลายมาเป็นกำลังใจช่วยช่วยกัน
ครับ
ถึงยูทูบเบอร์ถึง เอฟ ซี ทุกท่านที่เศรษฐีใจบุญก็มาด้วยแล้วเพื่อก็มีช่องแปดอีกมาด้วย
โอ้
ช่องนี้ติดตามมานานแล้วนะช่องแปดไม่ใช่แต่วันนี้วันเดียวแล้วแต่อยู่อำเภอมุกก็ยังเห็น
เอ อ
ครับ
บ้านกกอกก็เห็นผ่านเลย
คุณพ่อวันนี้ให้กำลังใจลูกชายยังไงบ้างครับบอกกับเขายังไงบ้างครับ
บอกว่าภูมิใจให้ผ่านพ้นไปด้วยดีอะไรเรื่องอะไรก็ เคาะหรือเข็นหรืออะไรก็อุปสรรคทั้งหลายก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี
ครับ เออ
ศาลก็ให้ตัดสินไปทางที่ยุติธรรม
ครับ
ยังไงก็ขอให้ ผ่านพ้นไปด้วยดี
ครับ
ทุกอย่าง อุปสรรคมันผ่านมาเยอะอะไรอะไรก็เลย
อืม
คือป้าแตน กับไพ่ก็เลย ด้วยด้วยกันอะไรขอให้ลุล่วงไปด้วยดี
ครับ
อืม
เพราะเลิกเข็นก็ขอให้หาย ให้มีเป็นสะพานบุญไปเรื่อยๆใจอยากให้เป็นสะพานบุญ
โอ้แล้ว
ในใจของพ่อ
แล้วแล้วแม่ล่ะแม่ได้ให้กำลังใจอะไรกับลูกชายพูดอะไรกันไหมมาจ้ะ
ให้วิทย์ให้นั่นนี่ละเออไฟแม่น
นะ
นั่น คดีอีหยังก็ได้ว่าสิจะไปตัวเนาะเฮาบ่ได้ทำอันใดก็ขอบความบริสุทธิ์
เอออยากให้ลูก
ทำไปเรื่อย
ครับอยากให้ลูกชายได้ความบริสุทธิ์
จะจะได้
อืม
ให้ใส่มีความบริสุทธิ์นี่
ครับ ที่ผ่านมาเราไม่เคยเชื่ออยู่แล้วว่าลูกชายเนี่ย
อืม
เราจะมายุ่งเกี่ยวกับคดี
ไม่ได้ทำ
อืม
ตั้งแต่เด็กเนี่ยลุงพลนิสัยยังไงครับคุณแม่
เออคือกันคือกับคนเว้านี่นะคน บ่ได้นั่นไผนะเว้าเก่งอยู่หักใจดี
เออ พูดเก่งใจดี
ใจจ้ะ ถ้าว่าสิไปไป
รักเด็ก
คนผู้นี้
ครับ
เออ
เขาเขาเขารักเด็ก
เนี่ยนิสัยรักเด็กเลยมันรักคนอะไรลูกหลานผู้ใดก็รัก
รัก ไปใส่ก็เอาไปนำ
อืม
มาบ้าน
ไปว่าไปจังนั้นจังซี่ดอก
ลูกหลานที่รัก เป็นคนรักเด็ก
แจ้งหลายแจ้งหลายแล้วบ่ได้มียินเนาะ
อืม อืมแล้วแล้วป้าแตนนี่ได้พูดอะไรให้กำลังใจอะไรป้าแตนกันด้วยไหมลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ได้ให้กำลังใจอะไรไหมว่า
แล้วจะทำให้ ข้าวทำดี
สุดท้ายก็ให้กำลังใจเรามาตลอดเดี๋ยวพวกเราเป็นคนดีคือซอยกันอย่างกัน
ให้กำลังใจลูก
เราก็
ค่ะเสียงเอ่อรอบข้างอาจจะดังไปนิดนึงแต่คงจะพอได้ยินนะคะตอนต้นคลิปที่ผ่องมีกระซิบกระซาบคือเอาเข้าจริงๆที่ตื่นเต้นที่มาเนี่ย เอ่อไม่ได้มาเพียงแค่จะ เป็นกำลังใจให้ลูกชายอย่างเดียวคืออยากมานานแล้วค่ะอยากมาอยู่นั่งริมโขงอยากมาดูสะพานมิตรภาพดีอกดีใจมากปลื้มเปรมเหมือนกับว่าเอ่อ ไหนๆมาแล้วก็เลยมาให้กำลังใจลูกซะด้วยคือเป้าประสงค์หลักก็คือจะมานั่งริมโขง อยากไปนั่งกินรับลมนั่ง ปูเสื่อนั่งกินนู่นกินนี่คืออยากตรงนั้นมากชอบมาก แล้วก็ ผลพลอยได้ก็คือไปให้กำลังใจลูกชายแล้วตัวเองก็มาได้สัมภาษณ์นะคะก็เป็นอะไรที่ซื่อๆของแกที่แกรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแกก็พูดออกมาตรงๆซื่อๆไม่มีไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยมแล้วถ้าเราสังเกตที่ดี ตาผ่องเนี่ยเป็นคนที่เราจะเห็นความงกเงินทุกครั้งที่พูดจะพูดถึง เอฟ ซี เศรษฐีผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกที่ให้การอุดหนุนแต่ละครั้งแต่ละครั้งจะพูดถึงเรื่องเงินที่ผู้ใหญ่ใจดีให้มา พอเขาถามว่ารู้สึกไงกับลูกชายรู้สึกภูมิใจที่มีคนอารักขามีกองเชียร์มีคนห้อมล้อมมีคือลูกตอนนี้ลูกดังเป็นคนดังมีคนมาทำข่าวรู้สึกภูมิใจที่ลูกเป็นคนมาทำข่าวไม่ได้สำเนียกเลยว่า ลูกคุณที่ดังมีคนมาทำข่าวเพราะว่าลูกคุณตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็กซึ่งอาจจะมีโทษสูงถึงประหารชีวิต ตัวพ่อไม่ได้สำเนียกเลยมีความสุขกับการได้มานั่งริมโขงได้ไปดูสะพานมิตรภาพ ภูมิใจที่ลูกมีคนอารักขาเป็นมีบอดี้การ์ดเยอะแยะมีคนมาเชียร์มากมาย ความภาคภูมิใจของแกมีอยู่แค่นี้เองค่ะ ว่าลูกมีฝาบ้านได้มีเงินมีทองเด็กคนหนึ่งตายไป แกไม่ได้สนใจอะไรบอกเลยนะคะว่าผ่องกับพาเนี่ยต่อให้เด็กที่ตายเป็นมนกับโอมเขาก็ไม่สนใจนะคะขอให้ลูกกูดังแล้วกูได้เท่านั้นจบเท่านั้นพอค่ะ พอมาถึงตอนจุดที่ ถามยายพายายพาก็บอกโอ้ยลูกเป็นคนดีลูกรักเด็กลูกอย่างนี้ยายพาไม่เล่าตอนที่ลูกกระทืบเมียปางตายบ้างล่ะคะ เล่าซิตอนที่ ลูกใช้ชีวิตอยู่ปริมณฑลทำอาชงอาชีพอะไรยังไง นะคะหาเงินกับวัดอย่างไรเลิกงานแล้วตั้งวงกินเหล้าด่าทออะไรกันอย่างไร ทะเลาะเบาะแว้งตบตีอะไรกันอย่างไรนอกอกนอกใจเมียอะไรอย่างไรมีอะไรบ้างและไอ้หลานคนโตลูกชายไม่ยอมรับว่าเป็นลูกตัวเองเพราะอะไรยังไงไม่เล่าปูมหลังอย่างนี้บ้างนะคะ มีคนพยายามจี้ว่าเพราะว่าครอบครัวแต่ก่อนไม่เคยมาไม่เคยยุ่งไม่เคยสนใจแต่ตอนนี้พอไอ้พวยเป็นคนดังพ่อแม่ภาคภูมิใจกับความดังของไอ้พวยมากเห็นไหมคะที่ดิฉันพูดผิด จากปากที่พูดหรือเปล่า ว่าแต่ก่อนเขาไม่เคยสนใจไอ้พวยเพราะมันเป็นไอ้ loser เป็นคนที่พ่อแม่อับอายว่ามีลูกห่วยๆไม่ประสบความสำเร็จ แต่วันนี้ภูมิใจ ลูกมีนักข่าวมาห้อมล้อมลูกเป็นคนดังมีบอดี้การ์ดมีคนคุ้มกันภัยภูมิใจไม่ได้มองเลยว่าลูกดังเพราะมีเด็กคนหนึ่งถูกพาไปทิ้งไว้บนเขาให้เสียชีวิตแล้วลูกตัวเองตกเป็นจำเลยซึ่งอาจจะโดนโทษประหารชีวิต งวดนี้ รู้กันว่าเลื่อนแน่ มาเที่ยวได้แต่งวดหน้า ใส่แพมเพิร์สไปด้วยนะคะ เพราะถ้าต้องไปฟังกับหูตัวเองว่าลูกตัวเองโดนโทษประหารเนี่ยถามว่าผ่องกภายังจะภูมิใจอยู่อีกไหม จะรับตรงนี้ได้ไหม คิดดูดีๆค่ะ ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณไม่ได้บอกไปตรงๆกับสื่อ ก่อนหน้านั้นลูกยังไม่ดังขนาดนี้ คุณไม่มีความเชื่อมั่นเลยคุณบอกแต่ว่า ผิดก็ต้องรับไปตามผิดต้องรับไปตามโทษนั้น ตอนนี้พอลูกคุณร่ำรวย มีอำนาจราชศักดิ์มีเงินมีทองมี เอฟ ซี เศรษฐีผู้ใหญ่ใจดีนี่คำที่ติดปากตาผ่องนะคะเศรษฐีผู้ใหญ่ใจดีเงินเท่านั้นเองค่ะโคตรเหง้าสักหลาดตระกูลนี้เงินเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้เชื่อว่าลูกไม่ได้ทำลูกพ้นมลทินแต่ก่อน ไม่เคยพูดคำนี้ออกมาเลย ใครทำอะไรก็ต้องรับไปอย่างนั้นจำได้ไหมคะที่พวกคุณเคยพูดกัน ถ้าติดคุกก็ติดคุกไปคงไม่มีเงินประกันตัวหรอก แต่วันนี้ลูกฉันบริสุทธิ์เพราะว่าอะไรเพราะลูกฉันเป็นคนหาในสิ่งที่ทั้งชีวิตฉันถ้าน้องไม่ตายคงไม่เคยได้รับ เกียรติได้รับ อะไรการยกย่องขนาดนี้แต่ตอนนี้เป็นเพราะว่าเป็นพ่อของจำเลยในคดีฆ่าเด็กเป็นแม่ของจำเลยในคดีฆ่าเด็กก็ได้รับการยกย่องใครๆก็ตามมารุมสัมภาษณ์ที่จริงเขาอยากจะให้คุณพูด ออกไปเต็มๆว่าไอ้พวยมันเป็นอย่างที่เขาว่ากันไหมสัมมเลเทเมา กินเหล้าเมาหัวลาน้ำแล้วก็จูบกับหมา คุยขยะกับหมากินด้วยกันอย่างเงี้ย จำพวกนี้ได้ไหมคะ จำเรื่องเหล่านี้ได้ไหม ลูกตัวเองออกจากงานเพราะอะไรยังไงเล่ามาให้หมดดีไหมคะอย่าเล่าแต่สิ่งดีๆที่ว่าอุ้ยลูกฉันรักเด็กรักเด็กเสมอ พวกคุณคงไม่ค่อยรักเด็กเท่าไหร่สิคะเพราะตอนแต่ก่อนเจ้ามนกับเจ้าโอบตอนเล็กๆไม่เห็นคุณไปเยี่ยมไปเยียนไปหาตอนที่มันยากจนอยู่ไม่เห็นเคยนึกถึงไม่รักหลานเลยใช่ไหม ตอนนี้ก็เหมือนกันเหมือนไอ้พวยฮักหลานหลายฮักหลานหลาย รักขึ้นมาทีเดียวเชียวพอเขามีเงินมีทองพอเขาให้ความภาคภูมิใจ ทั้งชีวิตถ้าลูกไม่ตกเป็นจำเลย คุณสองคน จะได้มีบ้านแบบนั้นมีความเป็นอยู่อย่างนี้มีเพชรมีพลอยมีอะไรใส่เต็มสองนิ้วไหมไม่มีค่ะ แต่เป็นเพราะว่าลูกชายคุณ ตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็กคุณมั่งมีขึ้นมาแล้วคุณนั่งพูดกับนักข่าวว่าคุณภูมิใจ ภูมิใจที่ลูกอาจจะต้องกลายเป็นไอ้ฆาตกรอย่างนั้นเหรอคะ เป็นพ่อแม่แบบไหนถึงภูมิใจกับลูกแบบนี้